เมกานิวลอปซีดจัดเป็นแมลงปอที่มีขนาดตัวที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยอุบัติมาบนโลกนี้ มันมีความยาวตั้งแต่หัวถึงหางประมาณ สี่สิบสาม เซนติเมตร และมีความยาวของปีกอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม เซนติเมตร ถ้าวัดความยาวจากปีกด้านซ้ายไปจดปีกด้านขวา จะมีความยาวของปีกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรเลยทีเดียว และคาดว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่บินบนท้องฟ้าได้ พวกมันสามารถล่าได้ทุกอย่างที่ขวางหน้า ไม่เว้นแม้กระทั่งสัตว์เลื้อยคลานที่เป็นบรรพบุรุษของไดโนเสาร์ พวกมันมีรูปร่างคล้ายแมลงปอ แต่ยังไม่จัดอยู่ในกลุ่มแมลงปอแท้ อย่างไรก็ตาม คนทั่วไปก็มักเรียกมันว่าแมลงปอยักษ์อยู่ดี เมกานิวลอปซีดอาศัยอยู่ตั้งแต่ช่วงยุคต้นเพอร์เมียน และสูญพันธุ์ไปในปลายยุคเพอร์เมียน ซึ่งเป็นการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา และมีการกวาดล้างสัตว์ในยุคนั้นไปมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์